สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ พี่น้องเคยกินบ่ครับนี่ เคยกินตั้งแต่
หมากอย่างอะ
ยังน้อยๆพี่น้องเอ้ยหมากยางครับเบิ่งใสๆเป็นตาแซ่บแฮง โอ้หมากยางหรือบางบอนบางมองบอนครับเพิ่นเอิ้นบ่คือกันใต้คอมเมนต์พ่อดำมาในเด้อพี่น้องเด้อพ่อดำฮู้จักแต่ว่ามันชื่อหมากยางนะครับเอาแซ่บๆเลยแหละครับมื้อนี้ เคยกินแต่ยังน้อยก็คือรสชาติมันสิออกหวานๆพี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์สีม่วงครับ มันที่มีสองสี อีกสีหนึ่งจะเป็นสีชมพู
สีเหลือง
เอาเลยน้องกันเด้
อุ้ยมันมีสีเหลืองนะบ่
แม่น
ว้า
ได้มาแบบช้ำๆเลยพี่น้องเพิ่ง
ว
นี่ครับ แซ่บๆ
อืม กินได้ดี
อืม
เม็ดมัน
หวานเอาละเบิ่เนาะ เบิ่งพาให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกครับ
อืม แซ่บ
ฝากพี่น้องใต้คอมเมนต์มาจังหวัดใดเอิ้นว่าหมากหยังครับ หรือว่าบ้านใดเมืองใดเพิ่นเอิ้นว่าหมากหยัง
มันก็มีไงเลย
แมน
อืม
เป็นของหวานครับแต่เก่าแต่ข้าวยังหน่อย แบบบ่ค่อยมีขนมกินเนาะครับเนาะ
อืม
ก็พากันหากินหมากใหม่ครับก็สิมีหมากหวดแหน่ก็สิมี หมากหยังแหน่น้องกันหมากแง้วแหน่ครับยามนี้เป็นยามแลงพุ่นว่า
เสียงรถ
น้องกันเคยกินจักเทื่อบ่
เคยบอกเคย
อืม มันคือหวานแฮงเลยเนาะเบ้อ ครับฉ่ำๆเลยพี่น้อง
เม็ดมันออก
อันนี้แบบ แช่ตู้เย็นไว้พี่น้องเลย
อืม
อืมมึงลองมึงหน่อยนี่ เคยกินพันธุ์สีเขียวแต่เก่าก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
มันก็เคยกินนะพันธุ์สีเขียวนะ
ระเบิดเคยกินบ่
เคยเคยกินแต่พันธุ์สีเขียวบ่ได้กินมันพันธุ์สีม่วง แม่กันบอกว่ามันแพง
อืม
อืม มัน
อันที่ว่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินมานี่แต่หึงแล้วครับ
น้ำ
หมากยาง
หมดยางยืด
แม่น อืม ครับเฮาหากินวางขาวๆมันครับมันกินบ่ได้เบิดเด้พี่น้องเอ้ย
อืม อร่อย
กินได้แต่วางมันอ่อนครับ อืม ในการเนาะระเบิดเนาะ
ปลาเบิดจักเลยอะ
รสชองหน่วยแล้วระเบิด
โอ้โหคือเดียวจะ
หน่วยใหญ่นำครับ
อืม
แซ่บเลย เบิ่งมันก็สิมียางออกมาเนาะครับเนาะ น้ำเปลือกมัน
แต่ว่ามันก็แซ่บ
อืมเป็นไงพี่น้อง ใสๆครับ
อืม ว่าท่อนได้บ่
อืม หล่อนเอาแต่ในมันออกนี่ครับมันเป็นยางออกมาเห็นบ่พี่น้องเฮา
เมื่อกี้มันเย็นแต่กะ
เย็นแล้วพอดำแช่ตู้เย็นมา
เซน้ำแข็ง
อืม
เซน้ำแข็ง อืมเบิดดาวหน่วย
เก่งแท้ เบิดหน่วยหนึ่งแล้วระเบิด
รำรำเก่งกว่ากันเด็ก
แต่เก่าสินะพากันไปนั่งเล่นแถวเงามันเลยพี่น้อง
แม่
เคยครับบ่
เคย แม่กันชวนไป
เฮาก็เอาในปลาไว้นี้บัดที่แล้วมันก็สิออกมาเฮาก็จะมากินปีหน้า
ปีหน้าฝนตกฝนตกมันไง
แบบมันมันหวานแห้งนะพี่น้อง ขนาดเราใส่ตู้เย็นได้นี่ ครับ นวลก็สิมีทั้งสีขาวสีม่วง
แต่สีม่วง แต่สีม่วงเข้มมันก็สีหวานขึ้น
เห็นบ่
แม่น
ครับคันมันสุกหน่วยมันสิอ่อนพี่น้อง อยากได้เนาะ พี่น้องว่าอยากนำพอดำเด้ว่าซั่น บ่แม่นเบิดแล้วบ่พี่น้อง
ยังบ่เบิด
ครับ งามอยู่ครับปกติมันก็จะมีพวก เป็นหนอนนะครับ แต่ว่าอันนี้บ่มีครับนี่ ยังงามเลย
พอดำควัดออกแล้ววะ
บ่นะมันบ่มี
ควัดออกกับ พาให้มันเป็นครึ่งครึ่งวะ
หวานฉ่ำแห้งอีหลีระเบิด
หวาน หวานจน หวานจนเมาหวาน
หวานจนมาหวาน
อื
ในมันปลูกไว้เทื่อปีนานมา
ม
เทื่อปีนานมามันอันเกิดอีก
เฮาก็มากิน
แม่นยามนี้มะฮวดครับ กำลังสุก
อืม อร่อยมากเลยนะ
เป็นไดอี
หวาน
นี่ มึงพี่น้อง ฉ่ำแห้ง
แง่งแง่งแง่ง
อืม นวลใหญ่ๆเลยพี่น้อง
จะกินหนึ่งล้านครับ
เอาเบิดเจอเอ้ยวนสิกินยำ
นี่พวกนอน เฮ้ยบ่แม่นนอนแม่นบ่
มันมีนอนนะ
อืมดอกเด่น
มันจะมีอีกพันหนึ่งครับแต่หน่วยบ่ใหญ่คือตัวนี้อันนี้พันใหญ่หน่วยใหญ่
พันม่วงมันก็ใหญ่ ถ้าพันม่วงมันใหญ่ มันบ่ดำ
แม่น
อู้สี่อันแล้ว
มื้อนี้ความหวานระเบ้อให้จากโลกมื้อนี้
ลาบ
ดีดแล้วบ่เมาแล้วบ่ มันเมาได้ไหม
อุ้ย
หืม เมาอยู่
อืม
เอา
บ่มี
ให้ระเบ้อครับหน่อยนี่
บ่บ่กินบ่กินบ่ดำบ่กิน
ต้องใช้มันสู้โพดเนาะ
อู้สุกมากเลยนะ
อืม แต่ว่ามันกะ ใส่คือเก่าครับอ่ะระเบ้อ หน่วยยกให้ระเบ้อเลย
บ่กล้ากินเลย
หืม
บ่กล้ากิน
มันเป็นหยัง ซีมเบิ้ง มันแสบได้ระเบ้อ
โอ้
หน่วยสุกมัน นั่น ขากบ่ระเบ้อ อันนี้ก็คือปีหนึ่งซิมีเธอหนึ่งนะครับมากันนี่ กินเบิร์ดเดอร์วุ่นวายที่กินน้ำเด้อ เอาเป็นเบิร์ดเดอร์ หืม
นี
อยากแม่งครับ
่ นี่
ครับแสบแห้งครับหวาน หวานฉ่ำๆ เอา
กินในเดิมดีกว่า อืม กินปากมาทำ
หวานแบบฉ่ำแห้งบ่
อิ่มเลย อิ่มอะไร
อิ่มเลย อิ่มเลยไปว่าแท้ กำลังกิน หืมหวาน คันเห็ดคำใหญ่ผัดเย็นแก้วพี่น้องเลยแนวเขาใส่ตู้เย็นมานี่ มันหวานมันฉ่ำอ่ะ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เอาอีหลี
แซ่บ
เคยกินแต่ตอนเป็นเด็กน้อยพุ่นเนาะเอาอีก้หน่อยหนึงบ่
โอ ย
เอาหน่อยหนึงลองเบิ่ง
เบอร์
หน่วยงามๆเลย เบิดจักหน่วยพอดำกินนะระเบ้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบสี่คำ
อืม แบบฉ่ำๆเลย
ก็จะนับหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืมกินได้
หก
ระเบ้ออิ่มบ่
อิ่มเลยอิ่มจุด
โอ้หน่วยนี้เป็นตาแซ่บแห้งพี่น้อง
อิ่มจนปวดขา
เป็นตาแซ่บแห้งหน่วยนี้นะ ระเบ้อเอ้ย
เป็นตาแซ่บ
แม่น ให้ระเบ้อเลยหน่วยนี้เอ้า เบ้อ
บ่อิ่ม
เอาแซ่บๆครับมื้อนี้ฝากพี่ตอนน้องเฮา เป็นหมากยางหรือว่าพี่น้องท่านใดครับคือว่า บ้านพี่น้องเอิ้นบ่คือบ้านพ่อดำเนาะก็ทักทายมาใต้คอมเมนต์มาครับบอกว่า มากยังก็ได้ครับ ทางบ้านพี่น้องเอิ้น เห็นบ่ระเบ้อเอาแซ่บๆครับมื้อนี้ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังแรงแรงใจ อิ่มเห็นบ่
อิ่มจนปวดขาเหมือนกันนะ
แม่น สำหรับพี่น้องท่านใดครับต้องการบ่ว่าสิเป็นไข่มดแดงครับบ่ว่าสิเป็นเขียดน้อยบ่ว่าสิเป็นทางหน่อไม้ครับทางเพจพ่อดำส่งจริงครับ
เอาดี
เอาเมื่อเนาะเนาะ ครับสำหรับวันนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ